หลังจากช่วงที่แล้วเราได้ทำความรู้จักกับหนุ่มๆทั้ง สิบสอง คนของ EXO กันไปบ้างแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันต่อเลยครับ ถึงเส้นทางการเข้าสู่วงการของพวกเขา แล้วก็การใช้ชีวิตร่วมกันในบ้าน EXO เดี๋ยวมาฟังกันฮะว่าหนุ่มๆเขาจะเมาส์กันยังไงกันบ้าง แล้วก็แต่ละคนจะมีวีรกรรมแบบว่าสุดแสบซ่ายังไงกันครับ การที่ EXO เนี่ยได้มารวมตัวกันครับ แล้วก็มาอยู่ค่าย เอส เอ็ม Entertainment เนี่ยจุดเริ่มต้นคืออะไรครับ
네. 네, 여, 여기 엑소케이에서는 저 빼고 다 로드 캐스팅으로 들어왔는데 저만 오디션으로 들어왔습니다.
คือนอกจากคุณไคใน EXO-K นะคะ ทุกคนได้ casting คือเดินผ่านๆแล้วโดน casting มา แต่ว่าคุณไคคนเดียวเนี่ยค่ะ ไปเข้าออดิชั่นแล้วค่อยผ่านเข้ามาร่วมใน เอส เอ็ม Entertainment นะคะ
네, 저희 멤버 형들이 너무 잘생겨서 그런지 <laughs> 다 로스팅으로 캐스팅으로 들어왔는데요.
ทุกคนได้ casting ไม่ใช่ออดิชั่นเพราะว่าทุกคนหล่อมากเลยในสมาชิกเขานะคะ
네, 에스엠 엔터테인먼트라는 회사에 들어오기 위해 저는 어렸을 때부터 발레와 재즈를 춤을 췄고요. 재즈라는 춤을 췄고요. 그리고 저는 이 년에 걸쳐 오디션을 봐서 에스엠에 들어오게 되었습니다.
ก็คือก่อนที่จะเข้ามาในบริษัท เอส เอ็ม Entertainment นะคะ คุณไคชอบเต้นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ชอบเต้นบัลเล่ต์แล้วก็ชอบเต้นแจ๊สอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เวลา สอง ปีเนี่ยค่ะที่เข้าร่วมออดิชั่นและถึงเข้ามาอยู่ใน เอส เอ็ม Entertainment ได้ค่ะ
ครับ และคนอื่นๆแล้วฮะ
呃，我是二零零八二零零八年，然后五月份参加，嗯、参加一个武汉的选秀，然后进的公司。对，哦，好像是武汉的 casting。对。
ก็เอ่อคุณเลนะคะก็มีการออดิชั่นจากที่จีนมาค่ะ แล้วก็
ครับ
มีการเอ่อเข้ามาในบริษัท เอส เอ็ม ค่ะ
ครับ
我是那个二零零八年的时候，在四月份的时候，我在跟朋友在明洞， <laughs> 明洞逛街的时候被星探发现的。
อ๋อคุณลู่หานนะคะ ไปช้อปปิ้งค่ะ ไปเดินเล่นที่ที่
嗯，在明洞逛街的时候跟朋友。
มินโตะก็คือเป็นที่เกาหลีอะค่ะ เป็นสถานที่ช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็เข้าตาบริษัท เอส เอ็ม นะคะ ก็เลยดึงตัวเข้ามา
ครับ คนอื่นแล้วฮะ คนอื่นแล้วฮะ
다른 분들은 요?
คนอื่นแล้วฮะ
아, 저는 네. 에스엠 에브리싱 가요제에서 우수상을 받고 들어왔습니다.
ก็มีการประกวดร้องเพลงใน เอส เอ็ม อะค่ะ ก็เลยได้รางวัลแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ใน เอส เอ็ม Entertainment ค่ะ
ครับ รางวัลนี่คือรางวัลอะไรครับ
무슨 상 받으셨어요?
우수상 받았습니다.
ชนะเลิศค่ะ
โอ้โห ในแต่ละฝั่งเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับเป็น leader ถูกไหมฮะ
ใช่
นะฮะทั้งฝั่ง K แล้วก็ฝั่ง M เนี่ย leader นี่หมายถึงอะไรครับ
어, 먼저 막중한 책임감을 가져야 된다고 생각합니다. 네, 그리고 멤버들의 슬픔과 기쁨을 같이 나눌 수 있는 그렇게 항상 대화를 함께 해야 된다고 생각해요. 네.
ก่อนอื่นนะคะ คุณซูโฮรู้สึกว่าถ้าเป็น
โอ้
leader นี่ต้องมีความรับผิดชอบอย่างแรกเลย และอย่างที่สองก็คือว่าต้องรักสมาชิกทุกคน ต้องรู้ว่าเขาเศร้าหรือ happy แล้วก็ต้องแชร์ความ happy และความเศร้าด้วยกันค่ะ
เขาจะมีมีฉายาที่บอกว่าเป็นพ่อและก็แม่นี่คืออะไรครับ
아 빠라고 알고 있어요.
คืออะไรความหมายคืออะไรช่วย
아빠, 아빠.
ช่วยอธิบายนิดนึงครับ
팀의 아빠라고 들었는 데
ที่บอกมีพ่อมีแม่นี่คืออะไรฮะ
아빠, 엄마 이건 뭔가요? 다들 팬들이 아빠, 엄마라고 부르는데
어, 제가
네.
K, EXO K 내에서
네.
약간 좀 가끔가다 엄하게 혼내기 때문에 아빠란 말을 자주 듣고요.
네.
예, 디오 씨가
네.
음식을 잘해요. 그 래서
네.
มีพ่อ
음식을 잘 먹여주고
มีแม่
네.
정리정돈도 잘해서 어, 그래서 엄마입니다.
ก็คือว่าใน EXO-K นะคะ คุณซูโฮมีแต่คนเรียกว่าป๊าป๊าหรือคุณพ่อในของ EXO-K เพราะว่าบางทีคุณซูโฮจะดุสมาชิก
อ่า
ใช่เหมือนพ่อจริงๆแล้วก็คุณดีโอจะเป็นแม่
นี่เป็นป๊าป๊า
เพราะว่าคุณดีโอทำอาหารเก่งมากทำให้สมาชิกคนอื่นกินเหมือนแม่ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นเอ่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกๆ
아빠, 엄마 그리고 애기들이네요.
ดูดูเป็นครอบครัวน่ารักมากพ่อแม่แล้วก็ลูกน้อยลูกน้อยอีกสี่คน
아 빠, 엄 마 그리고 아이들 네 명.
เป็นพ่อแม่
네, 맞습니다.
ครับลูกลูกดื้อไหมฮะลูกลูกดื้อไหม
어,
<laughs>
아니에요. 그러니까 말을 잘 들어요. 네.
เป็นเด็กดีค่ะเป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีเป็นเด็กดี
<laughs> 들어 요. 네.
ใน EXO-M ใครเป็น leader ครับคริส
一切都在不言中，那个就是不用说什么太多东西，就是我们感情很好，我们的关系很好。
ก็เขาก็มีสมาชิกในคือความสัมพันธ์ในสมาชิกนี้ดีมากค่ะ แล้วก็คุณคริสก็เป็นหัวหน้าวง
เป็นหัวหน้าวงครับในวงดื้อไหมครับสนไหมฮะ
ใช่ค่ะ
一定要说吗？
ต้องให้พูดจริงๆเหรอคะ
พูดเลยพูดเลยต้องบอกเลยสนไหมสนไหม
말하셔도 돼요. 말해보세요. 누군가요?
คงทราบแล้วนะคะ หันไปมองนี่คือใครคือใคร
คนไหนคนไหน เอางี้เอางี้เอางี้คนไหนคริสคนไหนซนสุดเลยซนสุดเลยในวงซนสุดเลย
제일 말 안 듣는 사람 크리스 씨가 한 분 뽑으세요.
这样能，哎。
คนไหนซนสุดเลย สนแล้วมีลงโทษไงฮะ
本来这种情况其实应该要给点惩罚的，但是今天是录节目嘛，对吧？还是保持下基本的礼仪。
เอ่อที่จริงต้องลงโทษนะคะ แต่ว่าเห็นเห็นใจแฟนเพลงเลยไม่เอาดีกว่า ไม่ลงโทษดีกว่า
ถามถึงเมืองไทยบ้างนะครับ พอมาที่เมืองไทยเนี่ยเรานึกถึงอะไรครับ
네, 태국에는 아름다운 것도 많고 이렇게 아름다운 여성분들도 많고 맛있는 것도 많지만 저는 그 중에서도 코끼리가 해주는 그 마사지를 꼭 받아보 고 싶어요.
อะไรนะฮะ
เมืองไทยนะคะมีแฟนคลับสวยแบบนี้ มีอาหารที่อร่อย แล้วก็พอพูดถึงเมืองไทยก็นึกถึงช้างเลยอะค่ะ
นึกถึงช้าง
ช้างค่ะ
เคยเห็นเรื่องฮะเคยเห็นช้างยังครับ
코끼리는 직접 봤지만 이렇게 코끼리랑 직접 접촉을 해본 적이 없어요.
แต่ว่าไม่เคยไปจับไม่อะไรนะคะ แต่เคยเห็นกับตาตัวจริงค่ะ
ด้านนี้บ้างฮะด้านหลังด้านหลัง
저 코끼리 말해도 될까요?
ตอนแรกก็จะตอบว่าช้างเหมือนกันนะคะแต่ขอตอบว่าช้างด้วยได้ไหมคะ
저는 직접 본 적이 없어요.
แต่ว่าไม่เคยเห็นกับตัวจริงนะคะ
ครับ
네,
อ่า
어렸을 때 티비에서 코- 그 태국 티비 프로그램에서 코끼리랑 하이파이브 하는 장면이 나왔는데, 네, 그걸 너무 해보고 싶은 거예요. 그래갖고 태국 하면은 코끼리가 제일 생각나는 것 같아요. 네.
คือว่าตอนเด็กๆอะค่ะ ดูรายการโทรทัศน์อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็มีรายการที่เกี่ยวกับเมืองไทย และในรายการนั้นนะคะมีคนหนึ่งไปไฮไฟฟ์กับช้าง เขาก็เลยอยากลอง เฮ้ย ถ้าเราโตขึ้นถ้าเรามีโอกาสไปเมืองไทย เราก็อยากลองไปไฮไฟฟ์กับช้างบ้าง
ครับ
에메랄드 성원이라는 곳에 가보고 싶은데요. 그곳이 정말 아름답다고 들었어요. 그래서 직접 가서 제 눈으로 한번 그 아름다운 곳을 보고 싶어요.
ได้ยินว่าวัดพระแก้วสวยงามมาก อยากไปดูกับตาตัวจริงเลยอะค่ะ ว่าสวยงามแค่ไหนอะค่ะ
อยากอยากจะได้ได้ไกด์เป็นแฟนคลับคนไทยพาไปเที่ยววัดพระแก้วไหมครับ
여기 가이드분들이 다 계세요. 팬분들이 직접 가이드 해주실 거래요.
呃，我比较，我希望可以去泰国的海边，然后带着粉丝们散散步什么的。
คุณทาบอกว่าอยากไปทะเลไทยค่ะ อยากไปชมทะเลที่สวยงามของประเทศไทย แล้วก็อยากจะชวนแฟนเพลงไปเดินช้อปปิ้งเดินเล่นกันประมาณนี้ค่ะ
ไปทะเลนี่จะใส่ชุดว่ายน้ำแล้วป่ะฮะว่ายน้ำใส่ชุดว่ายน้ำฮะใส่ชุดว่ายน้ำว่ายน้ำ
要穿游泳衣吗？
有。
แน่นอนค่ะ
คริส
啊，我ผมผมผมอยากไปทุกที่
เออ
ผมอยากไปทุกที่ เดี๋ยวจะพาไปทุกที่เลย
เอาละฮะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราคุยกันประมาณนี้ก่อนนะครับในช่วงนี้ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเราจะมีการทำอาหารนะครับซึ่งเป็นอาหารต้นตำรับ ต้นตำรับของไทยเลยนะฮะมาเมืองไทยต้องรู้จักอาหารชนิดนี้เนี่ยนะฮะส้มตำเนี่ยไหมครับส้มตำ
우리가 지금까지 많은 얘기를 나눠봤는데요. 일단 우리가 환영하는 의미로서 태국 음식을 준비했어요.
와,
쏨땀이라고 들어본 적 있으세요?
ส้มตำ
쏨 땀?
쏨땀,
อร่อยมากส้มตำส้มตำอร่อยมากอร่อย
쏨땀,
너무 맛있는 거예요, 쏨 땀.
มาก อร่อยมากส้มตำ
쏨땀, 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 쏨땀,
ส้มตำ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 
เอางี้ เดี๋ยวช่วงหน้านี่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ที่ดูอยู่นะฮะห้ามพลาดเลยครับอย่าลุกไปไหนอย่าเปลี่ยนไปไหนเลยนะฮะแล้วเพราะเดี๋ยวเขาจะกลับมากับการทำส้มตำครับแล้วจะทำให้เราดูสดๆตรงนี้นะฮะและเดี๋ยวจะให้เขาชิมส้มตำเขาเองด้วยกลับมาสักครู่เดียวครับ
อร่อยไหม
อร่อยนะเออ
อร่อยไหม โอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้เอ้ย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 
โอ้โห
只想给你我一生的爱。
ว้าว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ